คนจนคนรวยบ่จ้าก็มวยมรณา คนเฮาเกิดมาก็ปรารถนาร่ำรวย โจกหนุนบุญช่วยอาจจะรวยก็ได้ เสี่ยงโชคชะตาอาจได้มาง่ายๆ บุญเก่ามีไว้ก็อาจจะได้ร่ำรวย
ไอ้แหละลุงใจวันนี้หวีหัวเลื่อมมาจุ่มไม่งนเกาะบ่มั่นเลยเนาะ
อ้าวกำนี้บลังดีอู้กับคนเฒ่าคนแก่เนื้อบาดแฉม
ลุงใจจะไปไหนเนี่ย
จะไปช่อชื่อเป็ดน้อยชักเช้าสามสิบตัวนะพวกไงเวียงพวกไงบ่ะ
เออดีเหมือนกันอ่ะพอฝากซื้อหวยศูนย์ศูนย์สักใบเหรอ
<laughs> แล้วฉุนฉุนมึงไปได้เลขเด็ดอย่างมาหา
มีกาลุงใจอ๋อสตางค์ฝาก
<laughs> ลุงก็ว่าจะชื่อชักใบนะเพื่อฟุกหุเลขอันยังบอกฮู้เจ้านี่ อ่ะลุงก็จะไปแล้วเนอะ
ขอบคุณนะลุงเนอะ
เออเออเป็นอย่างอะ
มั่งมีมิตรมองมาเมื่อไม่มีหมู่มิตรไม่มอง มีเงินมีทองมีปีมีน้องมุ่งมองหมายมา เงินเอ๋ยเงินตราเพื่อนกับข้าตาลุกตาพองทวงชิงวิ่งราวเมื่อถึงคราวจำต้องถ้าเจ้าเอาของโกงเพื่อนโกงพ้องย่องเบา
อ๋อ ป่อมันชูไปเวียงหนังไปเมินแก้เมินว่าหา
เออไปหน่อยหัวไปเชาะหวยฮือบาดแชมนั่นนะอันเลขฉุนฉุนมันน่ะกะ
และชูชื่ออันหยังก็
ข้าก็ซื้อเจ็ดเจ็ดมาเหี่ยใบอันน่ะกะ
ชูยังชื่อเจ็ดเจ็ดและชูยังมาชื่อชูนชูนข้าฟังวิทยุบาเดียวเนี่ยเลขตายมันออกชูนชูนน่ะ
หาเอาอันก็ดีละแม่มันเขาเอาเจ็ดเจ็ดไปฮือไอ้แชมเหรอเขาก็ยอกฉุนฉุนมันเนี่ยกะ
จะไปเนี่ยอันเนอชูเนอมันจะเป็นบาปนะ
จะไปมาย่อยนี่เนอะ
อ๋อ
อันหมอกบาปหาบไว้เก้าบาแข้งถึงยามแรงปัดก็ไฟเผาบึ้งบึ้งอ่ะไม่ได้หากเลือดแล้วอู้อย่างถูเนี่ย
มากลัวกะ
เนาะ
เพื่อนกินมากมายเพื่อนตายนั้นไม่ค่อยมีเพื่อนฝูงมากมีที่ดีนั้นก็ไม่มาพอถึงเวลาก็ต้องโศกาโศกี เพื่อนกินเพื่อนกันเพื่อนรู้ไม่ทันท่าทีเพื่อนชั่วเพื่อนซีเพื่อนอย่างนี้นะไม่เอา
โอ้ป่อมันสู่ชื่อหนังมากินล่ำเหลือค่ากินป้อบะเชียงนะฮะ
ไม่น่าที่เก่งๆไปนะนอกตาปามดีก้า เงินฟรีอ่ะชุนชูนไอ้แชมป์น่ะกะเอาเราแดงน้ำแข็งหลอดอันนี้ของชูอ่ะ
ข้าบอกเคยกินชักเตือนนะถูเหล้าน่ะ
ว้ายนอนอ
โหป่อมันพอไอ้แชมป์ติ้วอันอย่างเข้าบ้านมาติ้วปอบะเชียงเหรอ
สวัสดีครับลุงใจ
เออสวัสดีมาแชมป์กี่ข้าวด้วยกันปะ จนแก้วชะกำเอา อันยังล่ำเหลือน่ะ
โอ้ ขวัญของครับจะมาฝากเป็นของขวัญลุงใจนะกะขอบคุณเนอร์ที่ซื้อหวยมาฮื้อเนี่ยนะ
ให้เลย ฮะมึงถูกหวยอีก
รางวัลที่สองลุงใจ
มันที่สอง
<laughs> ครับ
ก็ได้แชมป์
สองแสน
สองแสน
ครับ
เออ
โอ้โหโอ้น้ำแข็งกับคอลุงใจกันนะ
โอ้ป่อมันป่อมันเป็นอันยังเนี่ยโอ
สองแสน สองแสน้
ยสูเนี่ยเปิ้นว่าแล้วกินบะชื่อบะใสเปิงเปิ้นว่าโลภมากลาภหาย
สองแสน สองแสน